เซ็ตถึงเป้าหมายในภาวะ overbought คาดตกพักฐานลดความร้อนแรง กรุงไทยประเมินนโยบายการเงินสหรัฐส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างไร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีนะคะจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ท่านผู้ชมอยู่กับดิฉัน ณัฐวรินทร์ทองประเสริฐ อาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะคะ และแขกรับเชิญพิเศษของเรา ดรสมชัย อมรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิจัย บริษัทหลักทรัพย์ จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับดรสมชัยค่ะถึงเรื่องนโยบายการเงินสหรัฐที่จะเกิดการประชุมขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะ แต่ว่าในช่วงแรกค่ะในช่วง Market Highlight นะคะ อาจารย์ณัฏฐ์คะในวันนี้ค่ะตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆอาจารย์คิดว่าในวันพรุ่งนี้จะมีทิศทางไปในทางใดบ้างคะ
ใช่ครับ ครับคุณหญิงครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับตัวดัชนีตลาดหุ้นถือว่าขึ้นมาบริเวณเป้าหมายนะครับที่เราประเมินไว้ก็กินความตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดไปถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดนะครับโดยที่วันนี้ระหว่างวันขึ้นไปสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ระหว่างวันก็อ่อนตัวลงมาถึงประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ มาปิดลบไปนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่ามีนัยสำคัญอยู่เหมือนกันครับว่าอาจจะถึงคราวที่จะต้องพักฐานนะปรับลดความร้อนแรงของตลาดกันแล้วนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ เรา ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับกล่าวก็คือว่าตัวตลาดหุ้นนั้นได้ปรับตัวขึ้นมาบริเวณเป้าหมายนะครับแล้วก็ค่อนที่จะร้อนแรงพอสมควรนะครับจากเดิมที่เราเคยแนะนำซื้อแล้วก็แนะนำถือมาตลอดนะครับล่าสุดเรามาอยู่ที่แนะนำขายทำกำไรกันสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับเทรดเดอร์ที่มีการเทรดระยะสั้นๆประมาณสักรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็รอปรับฐานลงมาสักหน่อยหนึ่งค่อยเป็นจังหวะในการที่จะเข้าช้อนซื้อกลับนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วก็ในเรื่องของฟันฟลอกันหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปดูหน้าตาของตลาดหุ้นนะครับว่าทำไมจึงควรที่จะมีการขายทำกำไรกันสักรอบหนึ่งนะครับล่าสุดนี้เป็นความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นของทางด้านดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ล่วงหน้านะครับบวกขึ้นมา สามสิบสอง จุดนะฮะก็ส่งสัญญาณในทางบวกนะครับก็คืนนี้อาจจะได้เห็นดาวโจนส์เขียวๆกันนะครับ ในส่วนของเยอรมนีบวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทะลุระดับ เก้าพันหกร้อย จุดขึ้นมาของดัชนี ดัค นะครับส่วนตลาดหุ้นย่านภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็อยู่ในช่วงของการพักฐานกันเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ติดลบไม่ว่าจะเป็นทางด้านญี่ปุ่นนะครับจีนตลาดหุ้นโซน ที ไอ พี นะครับในส่วนของมะนิลาคอมโพสิตแล้วก็จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ที่บวกสวนขึ้นมาได้เขียวๆนิดนึงเนี่ยนะครับห่างเสงตลาดหุ้นบ้านเราติดลบไป ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนเหมือนที่น้องหญิงได้เอ่ยมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยนะครับว่าแกว่งแคบมากในวันนี้นะปิดทำการ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสองจุดหกเจ็ด จุด แต่ว่ามีนัยสำคัญอยู่ก็คือว่า volume การซื้อขายวันนี้แม้ว่าจะเยอะอยู่พอสมควร สามหมื่นหกพัน ล้าน แต่ volume ไม่ชนะ volume ของเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นสายในทางที่เป็น negative อยู่เหมือนกันถ้ามามองดูในเรื่องของ demand supply นะครับวันนี้ไปดูหน้าตาของตลาดของตัวดัชนีเซ็ตกันหน่อยหนึ่งนะครับตามที่ได้ให้ความเห็นมาก่อนหน้านี้นะครับว่า ตัวดัชนีเซ็ตนั้นจะมี target หลักๆอยู่บริเวณประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึงประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดนะครับก็คือ ตัวที่ประเมินไว้ก็คือลากตัว แนวต้าน downtrend เนี่ยนะครับจากแถวประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดเนี่ยในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วผ่านมาเนี่ยนะครับตัวเลขนี้จะอยู่แถวประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะฮะโดยประมาณนะ ในขณะที่ถ้าเอาตัวเลข Fibonacci number มาประเมินเนี่ยนะครับจากจุดสูงสุดนะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดในปีที่แล้วเดือนพฤษภาคม แล้วก็ บริเวณจุดต่ำสุด หนึ่งพันสองร้อยห้า จุดในเดือนมกราคมที่เกิดขึ้นนะครับเวลานี้กำลังมา test บริเวณแนวต้านเขตประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะครับพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ผ่านมาสักหนึ่งสี่สองศูนย์ถึงประมาณหนึ่งสี่สองเจ็ดถือว่ามีนัยสำคัญทางสถิตินะครับในทาง Technical Analysis ประกอบกับ การประเมินในเรื่องของแรงโมเมนตัมนะครับในเครื่องมือ Oscillator ที่แม่นยำอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือ Modified Stochastic ในส่วนของค่าเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยนะครับล่าสุดประมาณสัก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังดูก็คือว่า โดยทั่วไปถ้ามาเขตราวๆนี้ก็ถือได้ว่า overbought นะฮะหรือว่า ค่อนจะร้อนแรงเกินไปนะครับก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันที่ว่าจะปรับลดลงมานะครับแถวประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ยว่าไปแล้วนี่จะถือได้ว่าเป็น target ทางด้านปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ผมว่านะครับเป็นทางบลจ.เคแทม ทางดร.สมชัยเคยว่าให้ฟังเดี๋ยวช่วงสองไปฟังจากท่านก็แล้วกันนะครับ เรายังคง recommend คล้ายๆเดิมอยู่นะครับนั่นก็คือถ้าขึ้นมาแล้วไม่สามารถที่จะผ่านด่านแถวว่า area ประมาณ หนึ่งสี่สองศูนย์ หนึ่งสี่สามศูนย์ ได้ สำหรับเทรดเดอร์ที่ลงทุนระยะสั้นสำหรับการเทรดระยะสั้นนั้นน่าจะเป็นจังหวะในการขายทำกำไรทำรอบออกมาก่อน แล้วก็ไม่ควรที่จะซื้อในจังหวะนี้ target ในการที่จะ ตกลงมาเที่ยวนี้เนี่ยไม่ไม่ลึกนักนะฮะนี่นี่นี่ให้ให้ให้ความหวังกันเลยหน่อยหนึ่งว่าจะลงไม่ลึกนัก area มาสักพันสี่ร้อยบวกลบพูดง่ายๆคือตกจากจุดปัจจุบันนี้ก็มาสักยี่สิบไม่เกินสามสิบจุดโดยประมาณนะครับ กล่าวก็คือว่าถ้าลงลึกหน่อยนึงก็แถวประมาณสักพัน สามร้อยเก้าสิบห้าอะไรแถวนี้นะครับถ้าลงไม่เยอะนักก็ประมาณสักพันสี่ร้อยห้าจุดโดยประมาณนะครับไปดู ในส่วนของทางด้านรายตัวกันหน่อยหนึ่งนะครับมากลับมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับหุ้นที่ยอดนิยมหลักทรัพย์หนึ่งก็คือมักจะติดในอันดับ top สิบ หลายๆคราวก็เป็น top ห้าด้วยซ้ำไปนะครับนี่ก็คือตัว Jasmine International นะครับ Jasmine ในเที่ยวที่ผ่านมาเราแนะนำให้ขายทำกำไรออกไปนะครับเมื่อขึ้นมาเขตประมาณสักแปดบาทห้าสิบห้าตังค์แปดบาทหกสิบตังค์นะฮะเสร็จแล้วก็ตกปรับฐานลงไปเราก็ แนะนำให้ช้อนซื้อกลับเนี่ยเขตประมาณสัก เจ็ดบาทสิบห้า เจ็ดบาทยี่สิบตังค์นะครับล่าสุดนี้ตัว Jasmine ขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งนะครับใกล้เคียงกับบริเวณที่เป็น แนวต้านในเที่ยวก่อนนะครับที่เป็น ยอดไฮของเที่ยวก่อนก็คือแปดบาทหกสิบตังค์ข้อพิจารณามีอยู่ดังนี้นะครับพิจารณาจากอะไรพิจารณาจากราคาปิดของวันนี้สดๆเลยนะครับแปดบาทสามสิบห้าตังค์ area แปดบาทสามสิบห้าตังค์นี่เป็น support นะครับเป็นกรอบแนวรับนะฮะ พิจารณาดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยยืนตรงแปดบาทสามสิบห้าได้ไหมนะครับถ้ายืนได้ก็โอเคนะครับที่แนะนำให้ซื้อที่ผ่านมาถือลุ้นต่อได้นะว่าจะผ่านบริเวณแปดบาทหกสิบได้ไหมถ้าผ่านได้จะขึ้นไปเขตประมาณสักบริเวณประมาณแปดบาทหกสิบนะฮะ ใกล้ๆเก้าบาทนะดีที่สุดก็ เที่ยวนี้ไม่ไม่น่าจะเกินแถวประมาณสักเก้าบาทห้าสิบตังค์นะครับคำแนะนำก็คือ ถือแล้วก็รอขายนะฮะแต่ว่าถ้าลงมาในระดับที่ต่ำกว่าแปดบาทสามสิบห้าตังค์ในวันพรุ่งนี้ขายเพื่อปกป้องความเสี่ยงแล้วก็ขายเพื่อที่จะ ที่จะล็อกกำไรเอาไว้นะครับในส่วนของตัว Jasmine International นี่ก็เป็นภาพใหญ่ๆของตลาดแล้วก็รายตัวครับคุณหญิงครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ณัฏฐ์สำหรับอาจารย์ณัฏฐ์นะคะก็ยังแนะนำนักลงทุนระยะสั้นนะคะให้ขายทำกำไรกันสักรอบหนึ่งค่ะในช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะและในช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกับดรสมชัยค่ะในเรื่องทิศทางของนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะรวมไปถึงผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจของโลกและของประเทศไทยเราด้วยค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันสิครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
และในช่วง Way to Well นี่นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์พิเศษกับดรสมชัย อมรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะ ดรสมชัยคะอย่างที่ทราบกันดีว่าจะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายนนี้นะคะ ไม่ทราบว่าการประชุมในครั้งนี้จะสะท้อนภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐอย่างไรบ้าง
รวมเศรษฐกิจสหรัฐจริงๆเนี่ยก็คงเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะโดนกระทบจากเรื่องของเรื่องของสภาพอากาศที่เลวร้ายแต่เรื่องนั้นก็คงจบไปแล้วนะแต่ถ้ามองในช่วงถัดไปเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยก็ยังมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ตัวเลขคนที่มองก็ประมาณสักปีนี้น่าจะโตได้สักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์กว่าอาจจะกว่ากว่านั้นแล้วปีหน้าก็น่าจะได้
อืม
ระดับนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจที่โตระดับนี้แล้วเนี่ยหมายความว่าการความช่วยเหลือจากจากนโยบายการเงินเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นน้อยลงนะฮะ
ค่ะ
และนโยบายการเงินจะต้องเป็นลักษณะที่ผ่อนความช่วยเหลือนั้นค่อยๆผ่อนออกมาอยู่แล้วนะเพราะว่าตอนนี้นโยบายการเงินสหรัฐที่ที่เขาทำอยู่เนี่ยเขามีทำหลายอย่างนะเขามีจริงๆทำอยู่ถึงสาม สามอย่างทีเดียวนะ
อืม
คงดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ
มีการซื้อพันธบัตร คิว อี อย่างที่เราเข้าใจแล้วก็มีการพูดถึง forward guidance ก็คือเป็นการ เอ่ยเป็นการพูดออกมาเพื่อสร้างคาดการณ์ให้กับตลาดว่าแนวโน้มดอกเบี้ยในอนาคตจะเป็นยังไงเพราะดอกเบี้ยนโยบายก็คือสิ่งที่ตัดสินณวันนี้นะแต่การที่ที่เฟดออกมาพูดเนี่ยว่าจะคงดอกเบี้ยต่ำเนี่ยทำให้มีการสร้างการคาดการณ์ในอนาคตว่าดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะซึ่งในส่วนของนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยมาตรการเกี่ยวกับทางด้านดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้คงคงคงชัดเจนว่าคงไม่ได้มีการขยับอะไรในครั้งนี้นะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าขยับอะไรนี้ก็เรียกว่าต้องเป็นช็อคแบบ
อ่าช็อกแน่
ช็อกมากๆแน่นอนนะคงคงไม่ได้ก็คงอยู่ที่เดิมนะ
ใช่
ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนนโยบาย คิว อี ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ก็เป็นลักษณะของการผ่อนมาอย่างต่อเนื่องนะล่าสุดเดือนนี้ก็มีการซื้อประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับก็ก็การประชุมในในในครั้งล่าสุดนี้ก็ครั้งอาทิตย์หน้าก็คงจะมีการลดอีกหมื่นล้านก็คงเป็นลักษณะลดไปเรื่อยๆการประชุมครั้งละหมื่นล้านหมื่นล้านหมื่น
ค่ะ
อืม
ล้านจนไปสิ้นสุดประมาณช่วงปลายปีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายว่าคนก็พอจะเดากันได้ละ
ก็เป็น
ว่า ก็ว่าควรควรจะเป็นขั้นเป็นเป็นขั้นบันไดลักษณะอย่างนี้ทีละหมื่นล้านอย่างนี้
ครับ ครับ ก็คงเป็นสิ่งที่เฟดเขาต้องการอยู่แล้วเขาไม่ต้องการให้คนอยู่ดีมาเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะจะลดเท่าไหร่กันแน่
ครับ อืมอืมอืม
งั้นการที่จริงๆก็เป็น legacy จากเบอร์นันเก้อยู่เหมือนกันเพราะอันนี้เป็นนโยบายที่เกิดจากเบอร์นันเก้นะ
อ่าฮะ อ่า
งั้นก็เบอร์นันเก้ก็บอกแล้วว่าลดหมื่นล้านหมื่นล้านหมื่นล้านก็คงไปสิ้นสุดประมาณช่วงปลายปีเหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะ ส่วนส่วนสุดท้ายเนี่ยที่อาจจะมีมีมี question mark นิดนึงว่า ในส่วนของ forward guidance เนี่ยว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าที่ผ่านมานโยบายตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะ
อืม
มีการใช้ตั้งแต่ปี ศูนย์แปด ตอนนั้นก็บอกว่าจะคงดอกเบี้ยต่ำระยะเวลาหนึ่ง for some time
อืม
ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นว่าอิงกับตัวตัวระยะเวลา บอกว่าจะคงดอกเบี้ยต่ำไปจนถึงกลางปี สองพันสิบสาม ในช่วงแรก
อืม
ปลายปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ปรับไปเป็นกลางปี สองพันสิบห้า หลังจากนั้นก็มีการปรับมาเป็นว่าจะจะอิงกับตัวสภาวะเศรษฐกิจก็คืออัตราการว่างงาน
ครับ
ทีนี้อัตราการว่างงานมันก็ลงมาเร็วจนจนเกือบจะ hit target แล้วก็เลยปรับไปเลิกใช้ละมันอิงกับอัตราการว่างงานก็มาบอกว่าจะคงดอกเบี้ยต่ำไปอีกระยะหนึ่งหลังจากที่
อืม
คิว อี หมด คนก็เลย question mark ว่าเอ๊ะระยะหนึ่งมันแค่ไหน
อ่า
นะก็ในการสัมภาษณ์อาจจะหลุดๆออกมาเหมือนกันว่าประมาณสักประมาณสักหกเดือนงั้นจริงๆแล้วแล้วเราก็มอง target ไปที่ประมาณสักช่วงประมาณกลางปีหน้า
ฮะ
ถึงจะมีถึงจะมีการขึ้นดอกเบี้ย
การขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ครับซึ่งตรงนั้น
ฮะ
ถามว่าตลาดอาจจะไม่ได้มองตรงนี้เท่าไหร่เพราะยังเป็นเรื่องระยะอีกค่อนข้างไกลอีกปีกว่านะแต่อันนี้ก็เตือนๆไว้ว่าอาจจะมาเป็นสิ่งที่ตลาดเริ่ม concern เหมือนกันในช่วงประมาณสักประมาณปลายปลายปีนี้อะไรอย่างนี้นะ
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วอย่างนี้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของโลกยังไงบ้างคะ
จริงๆการขึ้นดอกอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะปกติการขึ้นมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี การขึ้นดอกเบี้ยคือการเบรกตัวเศรษฐกิจนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่การขึ้นจากครั้งนี้เป็นการขึ้นจากระดับที่ต่ำมาก
ใช่
มันเป็นเพียงแค่การผ่อนคลายงั้น
อืม
มองในมุมดีมากกว่าว่าที่เขาขึ้นเนี่ยเพราะว่าตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยแข็งแกร่งและเศรษฐกิจสหรัฐก็คือเป็นตลาดหลักของโลกเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
implication ต่อตลาดโลกก็คือมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยที่ขึ้นบางคนก็อาจจะกลัวเรื่องของสภาพคล่องว่าสภาพคล่องจะหายไปหรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆสภาพคล่องในช่วงนี้เนี่ยมันก็เริ่มดูไม่ได้เรียกว่าตึงนะก็เรียกว่า ยังยังยังมีสภาพคล่องอยู่แต่จะจะค่อยๆค่อยๆน้อยลงเพราะว่า
อืม ครับ
หนึ่งคือ คิว อี ก็ คิว อี ค่อยๆค่อยๆมีการทยอย
อืม
ซื้อน้อยลงอยู่แล้วงั้นก็จะมีตัวที่มาเติมสภาพคล่องน้อยลงอยู่แล้วนะดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ตัวดอกเบี้ยหลายตัวของสหรัฐเนี่ยก็มีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นเหมือนกันเห็นว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุระยะสั้นๆนะปีสองปีก็
อืมอืม ครับ
ค่ะ
มีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ฮะ
ปีที่แล้วอาจจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ล่าสุดก็อยู่ถึงประมาณ ศูนย์จุดสี่ แนวโน้มก็ยังน่าจะปรับเพิ่มขึ้นไปอีกปลายปีเรามองประมาณ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ค่ะ
งั้นดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ต้นทุนถ้าเกิดเวลาจะกู้หรือเวลาจะทำ carry trade เนี่ย มันก็ต้นทุนสูงขึ้นงั้นไอ้เรื่องของการทำ carry trade จากสหรัฐเนี่ยมันก็น้อยลงอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น carry trade น้อยลงไอ้การ
อืม
ไอ้การที่เงินมันจะหมุนเร็วๆเนี่ยมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นอ่าก็เป็นอีกสองปัจจัยที่ที่ทำให้เรื่องของสภาพคล่องเนี่ยก็อาจจะ
ฮะ ครับ
ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนนะแต่ถามว่าถึงขั้นที่ว่าที่ว่าคนจะโยกเม็ดเงินจาก
ฮะ
equity ไปลงทุนในตัวตราสารหนี้หรือเปล่า
ค่ะ
มีมีผลไหม
ก็คง จริงๆดอกเบี้ยถ้าเกิดขึ้นสูงอยู่ในระดับที่สูงแล้วก็คงจะมีผล
อืม ฮะ
แต่ดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ในระดับต่ำและเป็นขาขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วการลงทุนใน
อืม
fixed income เนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนที่ที่ติดลบด้วยซ้ำ
ครับ
นะอย่างแนวโน้มพันธบัตรสองปีสหรัฐเมื่อกี้ที่พูดถึงเนี่ยถ้าเราบอกว่าจากปันนี้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปลายปีเนี่ยถือผลตอบถือพันธบัตรสองปีสหรัฐเนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนที่ติดลบด้วยซ้ำ
ฮะ
นะงั้นด้วยณระดับนี้เนี่ยก็เลยทำให้เรื่องของความน่าสนใจของของการลงทุนในตราสารหนี้เทียบกับตราสารทุนเนี่ย
อืม
ตราสารหนี้อาจจะยังดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ตอนนี้งั้นในมุมมองของ
อืม
global market เนี่ยคนก็ยังค่อนข้างชอบในเรื่องของของของตราสารทุนก็คือตลาดหุ้นมากกว่า
ครับ ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวก็ขอถามแทรกดรสมชัยตรงนี้หน่อยหนึ่งว่า ด้วยทิศทางนโยบายการเงินแบบนี้อย่างอย่างที่เราเห็นที่ที่เกิดขึ้นกับทาง
ครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยมีผลยังไงไหมกับฟันฟลูว่าสังเกตว่ามีเงินทุนดูเหมือนว่าไหลกลับมาย่านภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะในแถบย่านอาเซียนรวมทั้งตลาดหุ้นไทยเนี่ย
ครับ ปีที่แล้วถ้าจำได้เบอร์นันเก้เริ่มพูดถึง
ฮะ
คิว อี tapering
ฮะ
อ่าตอนนั้นคนก็เลยกลัวเรื่องสภาพคล่อง
มันไหลกลับไปเลย
ไหลกลับไปเลยนะ
เออ
ค่ะ
พอไหลกลับไปเสร็จ ตลาด develop market ก็ค่อนข้าง outperform ในช่วงครึ่งหลังปี
ใช่ใช่
จะเห็นว่าอย่างตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็บวกเข้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์พี
ค่ะ
ก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาคือมัน valuation ตรงนั้นก็เริ่มตึงตัวแล้วเหมือนกัน
อืม
นะคนพอเริ่มคลายกังวลเรื่องความกังวลเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยงั้นก็อาจจะเริ่มกลับมามองทางด้าน emerging market เหมือนกัน ที่ผ่านมาถูก
อืม
sell off ปีที่แล้วถูก sell off ไปค่อนข้างเยอะงั้น
ใช่
ด้วย valuation ก็อาจจะเริ่มดูน่าสนใจ
อืม
outlook โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยอาจจะอาจจะเรื่องของเศรษฐกิจไทยอาจจะยังดูย่ำแย่มีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามากระทบเนี่ยแต่ในเรื่องของมูลค่าเนี่ยก็เลยทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้มี
ค่ะ ครับ
fund flow เข้าไหลเข้าสู่ emerging market อยู่นะฮะ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
เราจะกลับมาถามดรสมชัยนะครับพอดีผมจำได้อย่างนี้น้องหญิงว่าดรสมชัยแล้วก็ทาง
ค่ะและในช่วงหน้า ค่ะ
เค แทม เนี่ยเคยประเมินเอาไว้ว่าดัชนีเซ็ตปีนี้จะได้เห็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า วันนี้ hit target พอดีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะถึงแล้วค่ะ
กลับมาคุยกันวันนี้ hit target พอดี จะมีดีกว่านี้ไหมนะฮะแล้วก็
ค่ะ
รวมมาถึงนโยบายการเงินนะฮะของกนง.ของไทยเราด้วยจะเป็นยังไงช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ พบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ค่ะ และในช่วงนี้เรามาพูดคุยกับดรสมชัยกันต่อนะคะ จะเห็นได้ว่ากลางปีหน้านี้ค่ะจะมีการสหรัฐนะคะจะมีการเพิ่มดอกเบี้ย อย่างนี้จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยอย่างไรบ้างคะ
จริงๆในของไทยเนี่ยผลกระทบจากภายนอกเนี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยผลกระทบจริงๆเป็นเรื่องของที่เราทำตัวเราเองกันเกือบทั้งนั้น
อืม
นะในช่วงที่ผ่านมานะ
ค่ะ ปัจจัยทางการเมือง ค่ะ
ถ้าเกิดเศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นอย่างเมื่อกี้ดอกเบี้ยขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะส่งผลดีต่อเรื่องของการส่งออกของบ้านเรานะซึ่งเราก็ยังพอมีความหวังอยู่นะครั้งที่แล้วที่เราเคยมาคุยกันว่า
ฮะ อืม
ในมุมมองของเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราเชื่อว่าการส่งออกดีแต่ไม่ได้ดีแบบโดดเด่นนะไม่ได้เป็น
อืม
double digit เรามองไว้แค่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง
ครับ
แต่ส่วนที่จะมา offset ก็คือเรื่องของ net net export คือ export ลบ
ฮะ
import
อืม
เศรษฐกิจ ภายในประเทศ domestic demand มันอ่อนแอเพราะฉะนั้นเรื่องของการนำเข้าสินค้าต่างๆอาจจะน้อยลงนะการนำเข้าสินค้าเพื่อการบริโภคก็คงน้อยลงการบริโภคนำเข้าสินค้าเพื่อการลงทุนก็น้อยลงตามไปด้วยนะ
อืม อืม
จะเห็นว่าในตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์ที่ประกาศมาล่าสุดก็เรื่องของ trade balance ก็ค่อนข้างเกินดุลไปค่อนข้างเยอะเพราะว่า import มันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ
อ่าไม่มีนำเข้าสินค้าทุนมาผลิตอะไรง่ายๆ
ครับ แต่ในใช่แต่ในเรื่องของตัวตัวอุปสงค์ในประเทศก็คือเรื่องของ
นะฮะ
consumption investment หรือ government spending เนี่ย เราก็คงต้องติดตามเรื่องปัจจัยการเมืองอยู่เหมือนกันนะ
ฮะ ฮะแล้วทีนี้เอ่อประเมิน
อืมค่ะ
target ในเรื่องของ จี ดี พี growth ของปีนี้อยู่เท่าไหร่ฮะทาง เค แทม
เราตัวเลข forecast ของเราเราเราทำไว้ที่ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะเรียกว่า
ฮะ
slightly above consensus
ฮะ consensus เขาอยู่เท่าไหร่ฮะที่ประเมิน
เพราะว่าส่วนใหญ่ ประมาณสักสองจุดห้า อะไรประมาณ
สองจุดห้า เค แทมให้
อย่าง
สองจุดแปด
ครับอย่างแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็เพิ่งออกมาพูดนะเขาตัวเลขเขาประเมินไว้ที่
อืม ฮะ
สองจุดเจ็ด นะแต่อย่างการประชุมครั้งล่าสุดพอดีเขาไม่ได้มีการ
ฮะ
revise ตัวเลขไม่ได้เป็นรอบของเขานะ
อืม ฮะ
ค่ะ
แต่เขาก็มีการออกมาพูดชัดเจนว่าว่าเขาคงมีการปรับตัวเลข อ่า จี ดี พี growth ตัวนี้ลงในการประชุมครั้งถัดไปนะเพราะฉะนั้น
อืม ฮะ
แนวโน้มก็คงอยู่ประมาณสักสอง สองกว่าๆประมาณนี้นะ
อืม
ค่ะ
ฮะ
เพราะฟังฟังจากดรชัยพูดมานี่ไม่ไม่มีอะไรดีเนี่ยมีแค่ export ดีอยู่ตัวเดียวใช่ไหม
แต่แต่
ก็คือการบริโภคภาคครัวเรือนก็ไม่ดีแต่ government spending ของของของการใช้จ่ายภาครัฐบาลนี่ก็แทบจะไม่มี
ใช่แต่อันนี้ขอมองว่าอันนั้นคือตัวเลขทั้งปีนะแต่ถามว่าตัวเลขที่แย่จริงๆของเราเนี่ยเราเรามองว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งอาจจะเป็นช่วงที่แย่ที่สุดนะเพราะว่าอย่างเรื่องมีการชุมนุมเอ่ยอะไรพวกนี้มัน
investment ไม่มี ครับ อืม ฮะ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่กระทบเรื่องของ sentiment
อืม
แต่ถามว่าหลังจากนั้นหลังจากไตรมาสหนึ่งมาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะฮะอย่างเรื่องของการชุมนุมเนี่ยแต่ก่อนที่อยู่ตรงแยกปทุมวันซึ่งเป็นเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจที่สำคัญ
ครับ อืม อ่าใช่ใช่
ก็ย้ายไปสวนลุมแล้ว
เออ
นะฮะอย่างเรื่องของการลงทุนเนี่ย วันนี้ท่านนายกก็มีการเมื่อวานมีการเซ็นอนุมัติเซ็นแต่งตั้งบอร์ด บี โอ ไอ
อ่า
ก็เพราะฉะนั้นมันก็มี backlog อยู่ประมาณ หกแสน กว่าล้านงั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงในช่วงถัดไปที่ที่น่าจะเข้ามาผลักดันได้
อืม พอเป็นตัวช่วยอยู่เป็นตัวช่วยนะฮะ
ครับผม ส่วนที่เป็น drag จริงๆก็คือเรื่องของตัวตัว
ฮะ
G ตัว government spending เพราะว่า
อืม
ยังไม่มีการใช้จ่ายไม่มีรัฐบาลอันนี้ก็แน่นอนว่าเรื่องงบ
อ่าคือคือคือไปขยับนี่กกตก็ไม่ให้ทำอ่ะพูดง่ายๆนะเออ
ใช่แล้ว มันจะยากยาวไปถึงปีหน้าด้วยว่าเอ๊ะงบปีหน้ามันจะมันจะออกมาได้หรือเปล่าเมื่อไหร่
ครับ ฮะ
งั้นตรงนั้นก็แต่แต่เรามองว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันมันแนวโน้มน่าจะดีขึ้นอย่างนี้ไปนะ
อืม ฮะ ทีนี้ข่าวก่อนเนี่ยทางเคแทมดรชัยมาบอกว่าเป้าหมายดัชนีตลาดหุ้นไทยปีนี้พันสี่ร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
ครับ
เรื่องเรื่องมาถึงแล้วไงดรชัย
ค่ะ
จะขยับขึ้นขยับลงอะไรยังไงไหมฮะในส่วนของเคแทมฮะ
คือในส่วนเอาส่วนของ earning growth ก่อนแล้วกันเรามองไม่ได้สูงเท่าไหร่นะประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คืออมีลักษณะของ fund flow จากต่างชาติที่ไหลเข้า
อ่า
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะอาจจะคาดไว้แต่ไม่ได้นึกว่าเยอะขนาดนี้
อืมอืม
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น flow ตรงนี้ถามว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน
เออ
ถ้าถามว่า story ในตลาดโลกเนี่ยเรามาด้วยเรื่องของ valuation แต่ถามว่าตลาดไทย growth ปีนี้อาจจะไม่ดีปีหน้าเราอาจจะมองว่าดีขึ้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ที่ต้องที่ต้องคอยดูอยู่เหมือนกันว่า flow ที่เข้ามา
อืม
สู่ T I P market สู่ emerging market มันจะลากยาวไปได้แค่ไหน
ครับพูดง่ายว่าต้องต้องประเมินตัวเลขอื่นๆเพิ่มเติมก่อน
นะ ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าก็ก็ก็เลยยังไม่มี revise up revise down อะไร
ก็ช่วงนี้ก็คงคงคงยังไม่นะก็รอดูก็เป็นจังหวะรอดูผลประกอบการอะไรด้วยแล้วก็รอดูเรื่อง
ครับ ครับ
flow ด้วย
ครับผม
นะฮะ
ค่ะ ยังไงก็คงต้องรอดูทิศทางของเศรษฐกิจ และก็หุ้นไทยกันต่อไปนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณดรสมชัยมากค่ะ ค่ะ และก่อนทิ้งท้ายวันนี้นะคะ บลจ.กรุงไทยค่ะ เปิดขาย สอง กองทุนเด่นนะคะ กองแรกค่ะ กองทุนเปิดกรุงไทยประจำ สาม เดือนนะคะ คุ้มครองเงินต้น สอง ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะคะ อายุ สาม เดือน เน้นลงทุนพันธบัตรภาครัฐ และเงินฝากธนาคารพาณิชย์ ผู้ลงทุนนะคะจะได้รับผลตอบแทนประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการพักเงินในระยะสั้น และผลตอบแทนไม่เสียภาษีค่ะ ส่วนกองที่สองนะคะ บลจ.กรุงไทย เปิดขายกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ เอฟ ไอ เอฟ สี่สิบสาม นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ อายุ สิบสอง เดือนค่ะ เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะ ประเภทเงินฝาก Bank of China เงินฝากประจำ China Construction Bank เอ็ม ที เอ็น ออกโดย Agricultural Bank of China นะคะ เอ็ม ที เอ็น ออกโดย Bank of East China ในสัดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนส่วนที่เหลือนะคะ ลงกองทุนตราสารหนี้ในประเทศค่ะ สนใจค่ะสอบถามข้อมูลการลงทุนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือบลจ.กรุงไทย เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หรือ ศูนย์สอง หกแปดหก หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ กด เก้า ค่ะ หมดเวลารายการรู้ก่อนรวยกว่าแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ รอบบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะมาสรุปภาวะตลาดช่วงเช้าและวางกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนช่วงบ่ายกันนะคะ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่าน เราสามคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ